갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을
สวัสดีครับเกษตรนภัสชาแนลวันนี้ผมก็จะพาท่านมาเยี่ยมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของคุณบุญจันทร์ยศกล้านะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายกับเจ้าของโครงการกันตามไปเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังอยู่เนาะ
ครับปลูกแก้วมังกรครับ
เกี่ยวมังกรโครงการโคกหนองนาเนี่ยเริ่มเริ่มตั้งแต่เดือนไหนครับ
อันนี้เริ่มจำบ่ได้แล้วนี่เดือน
พอปียัง
ยังครับได้สามเดือนสองเดือนสามเดือนนี่
อ๋อสองสามเดือนครับ คิดจังไดจังเข้าโครงการนี้
มันหน้ามันเป็นค่อยๆสูงๆครับ
อ๋อ
หน้ามันเป็นที่โน่น
เป็นนาโนนเขาก็อยากคือว่าจะ
ครับ มันเฮ็ด เข้าแล้วมันก็บ่ได้ผลผลิตตามเป้า
อ๋อครับ
ก็เลยหันมาเปลี่ยนอันนี้ตามอิหยังก็พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่านะเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อครับ
ปลูกไม้ห้าระดับครับ
ครับเราพื้นที่หลายปานใด
ที่เฮ็ดอยู่นี่สามไร่ครับ
สามไร่ตามโครงการเขาเลยเป๊ะคือสามไร่
ตามโครงการครับ
เรามีปัญหาบ่ทางครอบครัวว่าเฮ้ยมันถ้าเฮ็ดตามเขาแล้วที่นาที่ดินมันสิเสียบ่อิหยังประมาณนี้นะครับหรือว่าตกลงกันได้
อันนี้ปรึกษากับลูกแล้วลูกบอกว่าให้ปลูกป่าไปเลยพอว่าซั่นเฮ็ดปลูกมันมันก็บ่สำเร็จนะ
อ๋อ
ปลูกมันก็เน่าถิ่มไปเลยหันมาว่าปลูกไม้ให้มันอากาศดีขึ้นแนวว่าซั่นมันร้อนหลายหาไม้สิเมืองแล้วก็บ่มีไม้ป่าเฮามันหายเบิดแล้วก็เลยอยากปลูกป่าขึ้นมาคืนก็คิดว่าเหลือที่นาเก้าไร่แบ่งไปสามไร่ก็เหลืออยู่ห้าไร่ก็คือสิพออยู่พอกินอยู่นะ
ครับ ครับแล้ว
คันมันมีน้ำมีหยังขึ้น
งบประมาณแบบใดเขาให้มาแบบ
ตัวนี้ของหลวงเป็นเฮ็ดมาให้ครับผมได้ทุนเพิ่นจกฟรีครับ
อ๋อจบฟรีแต่ว่าการลงต้นไม้ต้นหยังเนี่ยงบมาจากไสนี่เขาเองบ่ครับหรือจั่งใด
ตัวนี้ของผมนี่ได้ช่วยเหลือกันคือมีพืชทุนสองหมื่นครับให้ซื้ออุปกรณ์
ภายใต้เงื่อนไขแบบใดครับโครงการโคกหนองนานี่
อันนี้เพิ่นก็
เขามีเงื่อนไขแบบใดวะ คือว่าเราเข้าโครงการเขาแล้วเนี่ย
ให้
เราสิต้องทำตาม
ทำตาม
อ่า ข้อตกลงของเขาว่าต้อง
มีระยะครับห้าปีครับ
ประมาณจักจักปีหยังประมาณ
ห้าปีครับ
อ๋อ ห้าปี
อยู่ในเงื่อนไขของเพิ่น
อ๋อ ทำในลักษณะใด ลักษณะประมาณว่าศูนย์เรียนรู้รึว่าเป็นแบบใดครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้ประจำหมู่บ้านแน่นะครับเป็นที่ของชุมชนครับ
ครับ อาจสิพามีหยังไปโชว์ ไปเบิ่งว่าขุดอิหยังจั่งใดในตามรูปแบบโครงการเขา พาไปเบิ่งหน่อยครับ
ครับเชิญครับบ่ทันมีน้ำหดคือเพิ่นได้ปลูกไปเรื่อยๆ
ครับ
พวกฟางอยู่นี่เพิ่นอาจสิเอามือสามัคคีพาพี่น้องเอามือสามัคคีเลยล่อมันก็คือสิบ่ได้สามัคคีแล้วว่าปีนี้
ครับ
ค่าแต่โควิด
แล้วน้ำมาจากไสครับ เริ่มแรก
น้ำ
เริ่มแรกเลยบ่มีน้ำรึบ่จั่งใด บ่มีโซลาร์เซลล์บ่รึจั่งใด
บ่ทันมีโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้
อ๋อ
มันขุดพอดีมันก็มีน้ำใต้ดินออกมานำแน่แล้วก็มาถือฝนใหญ่สองสามเทื่อสองสามครั้ง
อ๋อ ครับ
อืมอันนี้ก็เพิ่นเอาตั้งหัวมันเพิ่นว่า
อืม
มีมันอยู่สองสามประเภทที่ลงไว้
คือว่าผมไปถ่ายโคกหนองนาโมเดล อ่า โพนโกมาเนาะแต่ว่าเขา
ครับ
เขาบ่ได้เฮ็ดตามรูปแบบไหมครับ มัน มันแล้วแต่รึบ่ รึว่าเราต้อง
ครับอันนี้ก็ตามรูปแบบก็คือว่าเพิ่นให้มาเพียงแต่ป่ากับไอ้นอกนั้นการปลูกการหยังนี่เป็นแนวคิดของเราเองสิเฮ็ดแบบใดก็ของเรา
อ๋อ
เออเราสิเฮ็ดแบบใดนั่นมันขึ้นอยู่ว่าการที่เราสิบำรุงเฮ็ดแบบใดมันสิได้ทุนเฮ็ดแบบใดมันสิได้กำไร
อ๋อ ครับ
อย่างกล้วยที่ปลูกไว้นี่ครับเพียงแต่ปลูกรอให้มันเป็นที่เลี้ยงต้นไม้นะครับบ่ได้ยึดว่าสิปลูกแบบเป็นเศรษฐกิจคือมันได้กินเราก็เอา
ครับ
ปลูกเป็นที่เลี้ยงต้นไม้ที่เราปลูกไว้ต่อไปนี่มันก็สิผมก็ว่าสิเฮ็ดหยังก็ไอ้ธนาคารเก็บน้ำนะหัวหน้า
อ๋อ
ตากน้ำธนาคารตากน้ำแบบปิด
อันนี้ได้ปล่อยปลาบ่ครับ
ครับตัวนี้เป็นปลานิลปลาตะเพียนครับบ่อใหญ่สองบ่อ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นเอาหัวอาหารมา
อ๋อ ก็ประมาณ สองหมื่น
แต่ที่อุปกรณ์นี่เพิ่นให้เป็นเน้นเป็นต้นไม้ครับ
อ๋อ นี่เป็นต้น
ปลานี่บ่ได้ตอนนี้
อ๋อ
เพิ่นเน้นเป็นพวกต้นไม้เป็นพวกปุ๋ยหมักเป็นหยังนี่นะประมาณเพราะว่าเพิ่นว่าปล่อยปลามันบ่ได้เข้าในโครงการเพิ่นเลยบ่อันนี้เอามือสามัคคีแหม
อ๋อ ครับ
มันก็เลย พวกสัตว์พวกหยังนี่พวกอันนี้ในโครงการ มันบ่เข้าร่วมในโครงการนะ ตัวนี้ก็หญ้าแพรกหญ้าหยังปลูกไปนำมันก็เกิดนำบ่ทันผลใหญ่มา มันเลยเป็นรูปร่าง
อันนี้มันมัน
ตกแต่งไปเรื่อยๆครับ
ปีแรกเนาะแต่ว่าน้ำ มีโครงการว่าสิได้แต่ว่าน้ำบ่ครับ
ครับคิดว่าสิได้อยู่ครับ
เนาะถ้าบ่เจาะเราสิเอาน้ำน้ำหม้องนี้คิดผมคิดว่ามันก็คงบ่
บ่ตลอด
บ่ตลอดปีอยู่แล้วเนาะ
นี่มันแต่สิปลูกต้นไม้ผมยังบ่ทันกล้าลงเพราะว่าถ้าเราปลูกมันก็สิตายนะ
ของที่เราต้อง อ๋อครับ
ปลูกต้นไม้ เป็นต้นพวกอันนี้ผมก็ค่อยปลูกไปเรื่อยๆครับ ภายในห้าปีนี้ก็สิให้มันเขียวชอุ่มครับ
อ๋อลักษณะคือว่าเราทำ เอ็ม โอ ยู กับโครงการนี้ห้าปี
ครับ ครับ
ครับหลังจากห้าปีนั้นก็คือว่าแล้วแต่เราบ่ครับรึจั่งใด
แล้วแต่เราครับ
อ๋อ
คือมันคือหมดอันนี้นำสัญญาว่ากันนะห้าปีครับ
อ๋อมาสัญญาว่าอ่าโคกหนองนาโมเดลต้องทำภายใต้สัญญาของเขาเงื่อนไขของเขาคือห้าปีแม่นบ่ครับ
คืออยู่ในควบคุมเราสิปรับปรุงพื้นที่แบบอันนี้เหนือกว่านี้ไปบ่ได้แล้วครับ
อ๋อ แต่ว่าขุดสระนี่เดี๋ยววกมาเรื่องขุดสระเนี่ยเนาะขุดเอ่อปลาวาฬรูปหัวใจเนี่ยก็คือว่าเขามาขุดให้ฟรีแม่นบ่ครับ
ครับ อันนี้สูงสูงจากตั้งนี้ก็ นี่ผมปลูกไว้แต่เริ่มแรก
อืม
บ่มีน้ำหด
ครับ
ได้
<chuckles> ยางนานี่เราก็ซื้อเองบ่
ยางนา ผมก็เพิ่นให้ไปลงทะเบียนอยู่
เข้าโครงการอ๋อไปลงทะเบียนเอาเพื่อ
ไอ้ศูนย์เพาะชำของพัฒนาครับ
อ๋อครับก็คือ
ก็เลยรับมา
ก็คือได้มาฟรีนั่นล่ะเนาะ
ครับได้มาพี่ตอนนี้ไป
อ๋อ
ยังบ่ทันเอามาหมดอยู่เหลืออยู่ พวกไม้ อยู่เราประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นครับ
อืม
ที่เอามาบ่ทันหมด
성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널
อันนี้ร่องนี้ร่องนี่คือคือขุดตามแบบแม่นบ่ครับ
ขุดตามแบบครับ
คือคือว่า
กว้างสามลึกสองเมตรครับ
อ๋อ
กว้างสามลึกสองแล้วก็ไอ้ ขนมครกสี่เมตรครับ
อ๋อขนมครก
มีขนมครกอยู่สี่จุด
อ๋อครับ ตามแผนงานโครงการแล้วเนี่ยเพิ่นเพิ่นมีแนะนำบ่ครับว่าเราต้องปลูกนั่นปลูกนี่รึว่าแล้วแต่เรา
แล้วแต่เราครับอันนี้บริบทที่เราสิจัดแต่งนี่คือต้นไม้คือสัตว์คือหยังนี่แล้วแต่เราสิปลูกครับ
อ๋อ อ๋อแล้วแต่เราสิปลูก
เพียงแต่ว่าอยู่ในสัญญาว่าเราสิ อยากถมดินหรือว่าเฮ็ดหยังนี่ภายในห้าปีมันเฮ็ดบ่ได้ครับ
อ๋อครับโอเค
นอกนั้นเราบริบทของเราเองจัด ว่าสิให้เป็นแบบใดแบบใดปลูกคือหยังมันก็เลี้ยงหยังก็มันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เจ้าของที่
ครับ
ตะไคร้
ตะไคร้ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะ
ผักคะน้า โซนที่เพิ่นเลี้ยงหยังก็จะได้ กำลังออก จอดอก
I'm going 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 crazy.
บัวก็มีอยู่สอง
I'm going
หลุมสามหลุมพอได้อยู่ได้กิน
crazy.
อ๋อครับ พัดลมหลายบ่
무뎌져 버린 내
ครับ
บัวแดง
가슴이 뛰어.
ตอนนี้กำลังเริ่มสิ
I'm going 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 crazy.
ปลูกอีก
Yeah. I'm going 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 crazy.
ตัวนี้ก็ตะไคร้หอม
อืม
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy.
นี่ก็ข้าวโพด ยามแล้งมีฝนก็บ่ขึ้นไปกิน
내 맘을 받아준
เฮ็ดไป
오늘 완벽해진 하루.
ปลาวาฬประสานใจ ปล่อยปลาลงไปหลายปานใดครับเนี่ย
갑자기 내게 나타나준 너,
ครับ อันนี้ ปลารวมมันสามสิบถุงครับหมื่นห้าครับ
อ๋อ
첫눈에 반한다는
ปลาดุกหกพันโต
หกพันตัวปลาดุกอย่างเดียวบ่ครับคือปลาอย่างอื่น
ตัวนี้ปลานิลปลาตะเพียนแต่ประสานใจนะมันปลาดุก
อ๋อ
เออหัวใจสองบ่อบ่อละสามพัน
내 맘을 고백하려고
ตัวนี้ ปลานิลปลาตะเพียน
보는 나, 그런 나를 넌 보며
ครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลานิลปลาตะเพียน
왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.
ปลาดุกก็ก็รวมต่างหากหรือว่าแยกบ่อครับ
แยกบ่อนี่ครับปลาดุก
อ๋อปลาดุกผมเห็นว่ามันเป็นปลาที่กินพันธุ์อื่นบ่
มันอันนั้นเวลาเขาจับมันก็สิได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
เพราะมันเป็นปลาดุกมันจะโตเร็วนำสามารถ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกปลาวาฬเนาะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
ลูกปลาวาฬประสานใจ ตอนนี้ก็เฮ็ด
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까
ที่กัก น้ำบ่ให้น้ำมันลงแห้งครับ
อ๋อ
두려워서
น้ำมันค่อยลงไปก็ค่อยให้มันค่อยไหลลงไปปึ๊บ
불러 널
กักน้ำไว้
อืม
네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나, 그런 나를 넌 보며
คือบ่ให้มันลงแห้งถ้าลงแห้งก็สิไปสอบแตก ยังบ่ทันได้ปลูกยังว่าสิปลูกพวก
대답 없이 미소만 짓는데.
ผัก
อันนี้เรามาเบิ่งรูปหัวใจเนาะ
ครับมึง ต้นเพิ่นให้อาหารปลาอยู่นี่ครับ
ปลาหลายเนาะเออ อันนี้บ่อบ่อนี่ปลาดุกโดยโดยเฉพาะแม่นบ่ครับ
ครับปลาดุกโดยเฉพาะครับ
가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
อ๋อรูปหัวใจ
I'm going going going
เอ่อ สิลงมีหยังแหน่แหน่ครับ อ่า ตาม ตาม แผนงานว่าสิลงอิหยังแหน่แหน่กับโครงการนี้
คือพวก คือเตี้ยก็สิพวกต้นหอมผักบัวผักแบงเฮานะ
อ๋อ ครับ
กระเทียม
ครับ
ผักกาดจั่งซี้แล้วก็แล้วก็สิปลูกพวกบักม่วงบักมี่บักหยังไว้แต่กินชอบแบบใดก็ซื้อมาเทื่อละต้นสองต้นก็มาปลูกพวกไม้เตี้ยไม้กลาง
ครับ
บักม่วงบักนาวบักหยังไปพ้อตามตลาดเราก็ซื้อมาปลูกไปเรื่อยครับ
อ๋อ
มันก็ต้นใหญ่ต้นน้อยคิดไปเรื่อยๆ
ปกติหม้องนี้มันเป็นที่โนนอยู่แล้วแม่นบ่ครับ รึจั่งใด
ครับมันเป็นที่โนนที่สูงครับเฮ็ดนาแล้วเราบ่ค่อยได้ผลผลิตครับ
อ๋อ อ๋อ มันบ่ค่อยได้ผลผลิตเนาะ
ครับมันก็ได้ไปตั้งแต่พวกรถเกี่ยวเพิ่น
ครับ
เลยตัดสินใจว่าสิหาวิธีขุดน้ำจักบ่อพอดีมีโครงการก็เลยให้ผู้ใหญ่เพิ่นเสนอให้
อ๋อ ครับ
ผมว่าสิหาแบบไปขุดไอ้สาพ่อซ้อหรือสาหยังก็ไอ้สองพันห้านะครับ
อ๋อ ครับ
ตอนแรกพอดีพอผู้ใหญ่เพิ่นว่าไอ้โครงการของหยังก็ไอ้โคกหนองนายังอยู่เพิ่นว่าเอาบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ลงให้ที่แรกเพิ่นลงให้ไร่เดียวครับผมว่าโอ้ยไร่เดียวสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดผมว่า
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นสามไร่ครับอันนี้ปลาวาฬประสานใจหัวใจนี่ครับปลาดุกครับ
อ๋อ บ่อนี่ก็ปลาดุก บ่อนี้หลายปานใดครับ
บ่อละสามพันครับ
อ๋อ บ่อละสามพัน
ปลาดุก
I'm going going
ก็มีแต่น้ำอยู่ครับ
I'm going going
น้ำเพิ่นก็โอเคอยู่บ่อครับทางนั้นครับ
อ๋อ บ่อใดลึกสุด คือจั่งผมเคยเห็นที่มี เอ่อ ในภาพวิดีโอคือจั่งมีบ่อที่ลึก
อ๋อที่ลึกสุดก็คือพวกปลาวาฬครับปลาวาฬลึกสุดมันก็หกเมตรครับแล้วก็
อ๋อ
ใส่ไก่อีกสองเมตรเป็นแปดครับ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ก็สี่สี่คูณสองตัวนั้นก็หกคูณสอง
ครับ
บ่อใหญ่
งบประมาณสองหมื่น
ตัวนี้มันสองแสนไอ้แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาท
ที่เพิ่นขุดครับแต่ที่งบสองหมื่นนี่คือเพิ่นให้พวกเฮาซื้อต้นไม้ซื้อหยังนี่นะ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นซอย อ่าเพิ่น
ก็คืองบสองหมื่นเนาะ
งบสองหมื่นซอยเหลือให้เฮาสิซื้อมีหยังก็ได้นะ
อ๋อ
มีพวกต้นไม้ต้นหยัง
แล้วเห็นมีป้ายพัฒนาชุมชนเพิ่นเข้ามาเพิ่นเป็นเจ้าของโครงการแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วเพิ่นสิเข้าค่อยเข้ามาเอ่อให้ความรู้เราแบบใดรึว่าก่อนที่เราสิมาเฮ็ดโคกหนองนานี่เราได้เข้าไปร่วมอบรมไปร่วมหยัง
ครับเข้าไปร่วมครับ ร่วมอบรมพัฒนากรก็ออกมาแนะนำ
อ๋อเราต้องไปตลอดบ่ครับรึจั่งใดรึแต่ว่า
ไปครับ แบบเวลานี่เราก็เพิ่นก็เรียกเข้าไปอบรมแหน่เข้าไปสัญญากัน
ครับ
ว่าสิเอาหยังเฮ็ดหยังไปเรื่อยๆนะเพิ่นก็มาดูแลไปเรื่อยๆของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็สิมีทีมงานออกมาตรวจ
อ๋อ ครับผม
ทีมงานเพิ่นออกมาตรวจมาไอ้ของเพิ่น
อืม
ตลอดห้าปี
อ๋อ ตลอดห้าปีเนาะ
ครับ มีหยังก็ให้ถามเพิ่นเพิ่นว่าขาดเหลือหยังบ่
อ๋อ ครับ คิดว่าในอนาคตโครงการนี้มันสิให้แม่นหยังกับเราแหน่ <chuckles> ครับ
อันนี้ก็ถือว่ามันก็
ความคาดหวังครับ ประมาณใด
ขาด ฝากหลังก็ถ้าต้นไม้ใหญ่มันก็สิเป็นอากาศที่บริสุทธิ์เนาะครับเป็น
อ๋อ ครับ
ครับผมอยากได้ต้นไม้หลายกว่านะ
อ๋อ
อยากปลูกไม้ยืนต้น
ครับ
ไม้ผลิต
โอเค จั่งใดก็ขอบคุณเนาะครับที่อำนวยความสะดวก
ครับ ครับครับ
เอ่อ ให้สัมภาษณ์ให้มาเบิ่งโครงการโคกหนองนาโมเดลเนาะ พิกัดอยู่ อยู่หม้องใดครับ อ่า แนะนำแหน่
พิกัดครับอยู่หมู่สิบบ้านเป้าน้อยครับตำบลโพนโกสนมครับ
อ๋อ ถ้าตอนนี้ถ้าเขาสิมาเบิ่งคิดว่าเราพร้อมรึยังรึบ่ทันพร้อมรึว่าจั่งใดครับ
อันนี้ก็มาเมืองได้ครับหากแต่มันก็ยังบ่ทันมีหยังดอกครับเพราะว่ามันที่แรกครับบ่ทันเป็นรูปครับกำลัง
อ๋อบ่ทันเป็นรูปธรรมปานใดเนาะ อ๋อ ครับ
บันไดขั้นแรกกำลังเทฐานครับ
อ๋อ ครับผม
เก้าขั้นห้าขั้นนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นขั้นแรกเลยครับ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้กำลังแต่เทฐานมันไว้ซื่อๆครับ
โอเค จั่งใดก็ขอขอบคุณเนาะครับเนาะ ส อืมครับผม
คร
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับครับ สวัสดีครับ